สวัสดีค่ะทุกคนพบกับสาวนุ้ยนะคะ ช่องสาวดั้มซิ่งศรีบุญเรืองค่ะ อยู่กับเจแว่นค่ะ เราเตรียมเสบียง วันนี้โอ้ย เพื่อ ฉลองค่ะ รถใหม่ค่ะวันนี้ จะนั่งไปกับเจแว่นนะคะ พี่ยาวรออยู่ที่สวนค่ะ ทุกคนเราจะไปหาพี่ยาวกัน แล้วก็ไปปาร์ตี้ ต้อนรับ สมาชิกใหม่นะคะ ของ บ้านดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวค่ะ ฉลองเจ้าปาเจโร่ค่ะ แบบนั้นดู
กุญแจบ่
รอเจแว่นนะคะ
โคตรคักโคตรแน่ น้ำตลอดเจ๊
เอาเมื่อกี้เจแว่นออกไปแล้ว อันนี้นี่ซื้อมาฝากนะคะ
สาวนุ้ยซื้อมาฝากไปเซ็ตอยู่หน้า
ไปเซตอยู่นะค่ะ เดี๋ยว ไม่มีอะไรจะบอก
จ้า
เขาก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ คันนี้คือกันค่ะ เพิ่นเฮ็ดถนนลาดยางใหม่แม่จ้าเจแว่น
แม่ขี่มาพามาหาแล้วจ้ะ
<laughs> ยางมาต่อยแบบติดเต็มเลยแหละนุ้ยคิดว่า
ขี่พามาหาแล้วจ้ะ
เพราะนุ้ยคิดมานุ้ยขับรถมามันดีดนะคะทุกคน
ไปนั่นหมดไม่บอกหากุญแจบ่พอ
ร้อน
ว่าสิล็อก
วันนี้ฮ้อนๆ นี่แหละ อันนี้เราเอาไปติดด้วย เราจะไปปาร์ตี้เล็กๆมีแค่ เรา
ไปส่วนเจ
แล้วใครอีก
ปู
เจปูมาไหม
ไปบ่
โทรหาเจปู เจแว่นไม่รู้เอาอะไรบ้างดู เงือนี่กระซัดน้ำอ่ะ
จ้า
แบบพากันขนของนะคะทุกคน
เดี๋ยวสีเดียวจ้า เป็นขอบ้านเดียวสีเดียวยังไม่ยัง
เสบียงเยอะมากพากันแบบขนอะไรเยอะแยะ คนรออยู่นาก็รออยู่เด้อ รออยู่สวนอ่ะ สุดจัดเลยพี่ยาวรักเมียมากเลย มันต้องจังสี่ไหม อุปกรณ์ เอ้าพี่
จ้า
ไปติดบอหนังมาไหมหรอหรือว่ามันแถมมากับรถ
มันมาแบบนี้ได้ไหมจ้ารุ่นนี้ไหม รุ่นนี้เป็นแบบนี้เลย
สุด สวยมากเลยค่ะ
มาเป็นบอสนี่ล่ะ
ใช่นี่ก็ชอบ บอกโอเคเลย
หักก็แม่ลูกอ่อน หักก็แม่ลูกอ่อนจักมันหยังแน่จ้ะ
หลายแนวแฮง อันนี้มันคืออะไรคะ
ระบบไฟมันนะจ้ะ
เราจะไปตามภาษาผู้สาวค่ะ อีกจังหน่อยเราก็สิเลาะ3คน
จ้ะ
<laughs> เจแว่นพี่ตันนุ้ยนะคะ เจ็บคอ ไปเลยเฮาจวดเลย
อันมันมีระบบอันว่าใส่เข็มขัดมันหนองจังยังยังยัง
แมนแมนแมน
ระบบไฟฟ้าเบิดคันเลยว่าซั่น
รถไม่เป็นสิล่ะ รถมันก็รักเจ้าของ จากเขาขนนี่ยังไปแน่เบิ่งดู พากันขนแบบเยอะแยะมากเลย
จ้ะ บ่ค่อยได้ออกไปหน้าจักเที่ยจ้ะ
สวย สวยหน้าใสมากเลย
เฮียออกความเดียว
ดูทุกคน
ส่วนเจ็บปูด้วยล่ะ
ส่วนเจ๊ปูก่อน กิ๊ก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 แล้วกิ๊กกิ๊ก เอาแกตัดต้นหมักตะกบออกตัวนี้ กิ๊กกิ๊ก
นี่บ่ ลองไปกันด้วยล่ะ
เจ๊ปู อ้าว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ป้า ไปทงหน้า ฮะ ฮะ ใคร ออกไปข้าวเดียว
ขอร้านให้แม่อยู่นี่
ตอนแรกออกไปนะแล้วสิกินค่ะโอเคโอเค มา จ้า มากับเจแวน2คน ไปด้วยกัน
แล้วขึ้นมา
เจปูไม่มีเสียงนะคะตอนนี้
เดี๋ยว
<laughs> ตอนเสียงก็ไม่มี เดี๋ยวเราจะไปรอที่นู่นกัน เจปูเราเป็นไข่
โอ้จ้า
เสียงเรากับบ่มีแต่ว่าเราสิมาอยู่
ไปเดี๋ยวนี้แหละไปเดี๋ยวนี้แหละ
หนักจัง
ส่วนสาวปูไปน้ำอยู่ ส่วนเจ็บปูไปน้ำอยู่
ไข่แตกค่ะลายนั้นตอนแรงๆเราจะออกไป สักพักตอนนี้เฝ้าร้านให้แม่อยู่ ซิ่งเลย มันต้องล้อรอบตัวเนี่ย
มันดัง จ้า
มันต้องล้อรอบนะคะ
ทางนั้นบ่ขาดเข็มขัดมันเลยดังจ้ะ
โอ้ ดัง ผู้สาวสมัย เอาอย่าว่ามีแต่เฮาเด้อ
จ้ะ
โอ้ย <laughs> อีหลีเนี่ยเหรอเจ๊แว่น
แม่น
โอ้ยตายแล้ว
สาวตันไปทางใดบุ
เอาพี่ตันไปไหนคะ
ยินว่าไปเฮ็ด แก่ดินอยู่
อืม
ทางใดนี่จ้ะทางน้ำโขงน้ำโขงหมดแล้วจ้ะฝั่งโขงหมดแล้ว
อืม แล้วใกล้ถึงที่ซุปเปอร์ยาวแล้วค่ะทุกคน เล่นน้ำกันอยู่แค่นี้แหละ เงียบเหงา กำวันได้ล่ะ เล่นน้ำกันอยู่จังเสียค่ะ อุปกรณ์เรา ยังอยู่ครบ พี่ซุปเปอร์ยาวนี่รักเมียมากนะคะ ตามใจเมียทุกอย่างเด้อคน ปากบอก นั่นนี่มันสุดท้ายยันเมียป๋าค่ะทุกคน <laughs> นี่โคตรตลกเลย เป็นผู้ชายที่แบบ
เราเป็นคนปากแข็งจ้ะ
แกเป็นผู้ชายที่แบบ เป็นคนฮักเมียอะค่ะนี่สิบอกให้ ไว้เรา ถ้ามีไฟหนึ่งคนสิออกมาอยู่นาหลายอยู่เด้
แม่นอยู่จ้ะท่านได้ไปแจ้งพยาบาลอยู่ แจ้งเฮ็ดบ้านเลขที่
โอ้
เกือบเกือบ
อันนี้มันเป็นเครื่องเท่าไหร่คะ
180อิหยัง 181
108 181
ถามเราเบิ่งจ้ะ ถามเราเบิ่งว่า
ถึงแล้วค่ะ
เราบอกอยู่เป็นลืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้านะคะ
แล้วนางอยู่ผู้เดียว
โอ้ยทำไมผีเงียบเหงาขนาดนี้ โอ้ย เดี๋ยวเหงา
บ่มีหมู่เลยจ้ะ
สักใครห้องบ่ต้องมาซะสักใครห้องอยู่บ้านให้เราอยู่นี่ผู้เดียวแม่เจแว่น
บ่มีหมู่สิล่ะ
โอ้ยทำไมชีวิตพี่ยาวน่าสงสารขนาดนี้
บ่มีหมู่
ชีวิตพี่ต้องน่าสงสารขนาดนี้
ฉันก็บ่มีหมู่คือกัน
ถ้าหนุ่ยบ่มานี่คือสิบ่มีอะไร
บ่มีหมู่เลยจ้ะ
โอ้
นี่ล่ะว่าแต่สิมีหมู่
ย พี่ยาวเจ้า ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะ เพื่อนตั้งกล้องแล้วตั้งกล้องแล้วรอแล้วรอนุ้ยกับเจแว่นนะคะ
อันนี้มี
อีผู้ผู้ของอ้ายมันบ่รู้ดอกลา มันบ่ซ้ำแม่กาสีลีผู้ใด มันบ่มีหน้าซ่าหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่คือเขา ก็อ้ายมันรถห้าง รถของอ้ายมีไว้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่คือรถของเขามีไว้ถ้าจีบเจ้า
เออ
ให้อ้ายไปแล่นเทียบกับเขาอ้ายก็แพ้เบิดปี
อืม
แพ้เบิดปี โอ้ย โอ้ย
ต้นมันหลายกว่ามันเล็กได้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
มันได้คิวแล้ว